เราอ่ะเป็นคนที่นี่เกิดที่นี่ตั้งแต่เด็กจนโตเลยเป็นคนชุมชนวัดนางนอง ซึ่งชุมชนเนี้ย มันใกล้ กับวัด 3-4 วัด มันก็จะได้ยินเสียง การละเล่นเสียงแห่เสียงจากงานบวชประเพณีไทยอะไรอย่างเงี้ยตามวัดตามวาอะไรเงี้ยเราก็จะได้ยินตลอด มันจะมีโชว์อยู่โชว์หนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือกระตั้วแทงเสือ เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้เห็นคนเล่นไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยเพราะว่าแบบไม่รู้เกิดอะไรขึ้นทุกอย่างมันเฟดหายไปหมดเลยณปัจจุบันสิ่งที่เราเคยเห็นที่เราเคยได้ยินที่เราเคยสัมผัส มันค่อนข้างเฟดคนใหม่เข้ามาคนเก่าล้มหายตายจากไปก็มีอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างมันเปลี่ยนแปลง ที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้นะก็คือตอนเด็กๆเนี่ยเราอยู่กับ ชุมชนข้างวัดนะ มันก็จะได้ยินเสียง การละเล่นเสียงแห่เสียงจากงานบวชประเพณีไทยอะไรอย่างเงี้ยตามวัดตามวาอะไรเงี้ยเราก็จะได้ยินตลอดเพราะเสียงมันกังวานเพราะเราใกล้วัดมากไง3 วัด 4 วัดเราก็ได้ยินตั้งแต่เด็กอ่ะจนปัจจุบันอ่ะ แต่ว่าด้วยความที่ ก่อนจะมาปัจจุบันเนี่ยช่วงหนึ่งของชีวิตยุค 90 น่ะมันก็จะมีเพลงฝรั่งหนังสือการ์ตูนเพลงแรปเพลงฮิปฮอปแล้วเราก็ชอบมันมากจนแบบเราก็ไม่ได้สนใจหรือว่านึกถึงประเพณีเก่าๆหรือว่าแบบเสียงที่เราเคยได้ยินอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นเราแบบมันเชยว่ะเราไม่ค่อยชอบว่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบ แต่ว่าต่อมาเนี่ยอาชีพจริงๆผมเลยก็คือศิลปินได้เป็นนักวาดรูปแล้วก็ได้เป็น art director ให้กับบริษัทสเก็ตบอร์ดที่หนึ่ง Produce Skateboard เนี่ยก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยต่อมาเรื่อยๆเลยเป็น10 ปี10 กว่าปีเนี่ยที่ผ่านมานะครับ อยู่กับดีเจอยู่กับ scene underground ที่เขาเรียกกันว่าแบบ subculture ครับ แต่ว่าวันหนึ่งอ่ะผมมาเจอ ดร.สราวุธปิ่นทองเจอหลายๆคนนะฮะที่มาทำงานร่วมกันให้กับกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย ก็มีโจทย์หนึ่งถามผมว่ามีอะไรจะเล่าไหมหรือว่าโปรเจกต์อะไรที่แบบอยากจะให้มันเกิดขึ้นในอนาคตไหมผมก็เลยแบบว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมอยู่ข้างวัดนะ ผมอยู่ใกล้วัดบ้านผมอยู่ในชุมชนเล็กๆตรงถนนวุฒากาศชื่อว่าชุมชนวัดนางนองเนี่ย มันจะมีโชว์อยู่โชว์หนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือกระตั้วแทงเสือ เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้เห็นคนเล่น ไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยเพราะว่าแบบไม่รู้เกิดอะไรขึ้นทุกอย่างมันเฟดหายไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ที่มาที่ไปของโครงการกระตั้วแทงเสือปี 2022 นะก็จริงๆแล้วมาจากที่คุยกับพี่เติ้ล นะครับว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในชุมชน แล้วก็ก่อนหน้านี้คือไม่เคยรู้จักวุฒากาศเลย เติ้ลก็เป็นศิลปินในพื้นที่ แล้วเขาก็บอกว่าที่เนี่ยมันมีศิลปะวัฒนธรรมเรื่องราวมากมายเลย ในพื้นที่ตรงนี้ แล้วสิ่งที่น่าสนใจและโดดเด่นที่สุดก็คือเรื่องของการละเล่นกระตั้วแทงเสือ เมื่อมาทำความรู้จักกับการละเล่นกระตั้วแทงเสือก็เลยเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันเป็นการละเล่นตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะครับที่สามารถจะหาข้อมูลหลักฐานได้ แล้วตอนนี้มันกำลังจะหายไป แล้วเมื่อมันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับคนในพื้นที่เราจะทำยังไงได้ที่จะทำให้ศิลปะการแสดงอันนี้มันยังคงอยู่ได้ต่อไปในอนาคต
โชว์แบบก็ตีลังกาแบบเนี้ย แล้วเขาก็เต้นไปแล้วก็มีนางกระแดะเดินแห่ไปเรื่อยอย่างเงี้ย แล้วก็มีเสือโชว์กระโดด
พอได้ทำความรู้จักกับกระตั้วแทงเสือเนี่ยก็เห็นลักษณะของความสำคัญที่มันมีความคล้ายกับรูปแบบของ Street Culture ซึ่งความเป็น street เนี่ยมันมีทั้งอาหารการกินมันมีทั้งวิถีชีวิตความเป็นอยู่ภาษาศิลปะ แล้วกระตั้วแทงเสือเนี่ยถ่ายทอดมาครบมากๆเลย เพียงแต่ว่ามันเป็น aesthetic มันเป็นสุนทรียะของอดีตอะมันเป็นเรื่องราวเก่าๆ การปรับเปลี่ยนเรื่องราวของกระตั้วแทงเสือในปี 2022 เนี่ยก็เป็นเรื่องราวสอดคล้องกับยุคสมัยนะครับที่โลกกำลังเผชิญเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะโลกร้อน ความไม่สมดุลในธรรมชาติ โดยที่เสือที่เป็นเสมือนตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ในธรรมชาติเนี่ยที่ถูกทำร้ายโดยมนุษย์ครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวจะไม่ใช่เป็นเรื่องของการต่อสู้ระหว่างคนกับเสือเหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่เป็นเรื่องของการทำความเข้าใจเป็นเรื่องของการคลี่คลาย ที่จะทำให้ คนกับสัตว์หรือธรรมชาติเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุล ในความที่เราเป็นครีเอทีฟเราอยากจะคิดอะไรที่มันพัฒนาไปในอนาคตเงี้ยเราก็เลยลองเอากระตั้วแทงเสือเนี่ยมา map กับ ความเป็น Street Culture แล้วมันก็เลยได้เป็นที่มาของโครงการนี้
โปรเจกต์เนี้ยหลายๆศิลปินก็จะถูกรับเชิญด้วยผมนะครับพอนึกถึงเรื่องดนตรีนึกถึงเรื่องฉากเรื่องแสงนึกถึงเรื่องเสื้อผ้านึกถึงเรื่องนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะนึกถึงคนใกล้ตัวหรือว่าคนที่ก็เป็นเพื่อนกันใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะที่มาของโครงการกระตั้วแทงเสือตัวนี้มันก็เป็นเรื่องของการที่ปรับเปลี่ยนทั้งหมด ตั้งแต่เรื่องราวตั้งแต่เพลงตั้งแต่การแสดงตั้งแต่เรื่องของ หน้ากากเครื่องแต่งกายต่างๆนะครับซึ่งมันเป็นศูนย์รวมของศิลปะ นะครับของอดีตเนี่ยที่เราเอามา twist เรามาปรับให้มันเข้ากับความเป็นศิลปะร่วมสมัย แล้วเมื่อการทำงานที่หลากหลายสาขาไม่ว่าจะเป็นเพลงเป็น Fine Art เป็น Sculpture เป็น Fashion Designer เป็นนักออกแบบท่าเต้นซึ่งทุกอย่างมันเป็นความงดงามที่มันถูกถ่ายทอดออกมา
ความคาดหวังที่โชว์หลังจากโชว์นี้มันเกิดขึ้นนะฮะก็หวังว่าแบบ คนรุ่นใหม่ คน เด็กๆหรือว่าคนที่เพิ่งย้ายเข้ามา ในพื้นที่วุฒากาศย่านชุมชนวัดนางนองวัดหนังอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้หรือว่าคนทั่วไปเลยที่ได้ชม documentary เนี่ยฮะได้นึกถึงการละเล่นพื้นเมืองเก่าๆที่เคยมีไม่ว่าจะแค่โชว์นี้นะครับหลายๆโชว์ในพื้นที่ของคนที่ได้ชมเองอะฮะก็น่าจะแบบมีอะไรระลึกถึงท้องถิ่นของตัวเองบ้างว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันก็หายไปแล้ว อะไรที่มันควรจะ กลับมาทำหรือว่ากลับมา ให้ความสนใจเขาบ้างไหมอะไรเงี้ยครับนั่นคือสิ่งที่ผมหวังไว้